ปีที่แล้วโรคร้ายหมายชีวิต มีคนติดทั่วโลกอยู่มากมาย คนยังอยู่จนยากลำบากกาย ที่ทุกข์คลายเพราะความรักสามัคคี ปีฉลูวัวใจดีเข้ามาหา มีนมมาให้ดื่มเป็นสุขี สุขภาพของเด็กเติบโตดี ผู้ใหญ่ที่ดื่มนมก็แข็งแรง สคส.พระราชทาน ปี 2564 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 3 ข้ามเดือน 2 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง แกะกล่องของขวัญปีใหม่จากใจรัฐบาลค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เนื่องในวันนี้เป็นวันสุดพิเศษ 1 มกราคม พุทธศักราช 2564 รายการสยามานุสติ ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ หลายท่านที่อยู่ห่างจากบ้านเกิด ก็คงจะใช้โอกาสนี้ไปเยี่ยมบ้าน ที่พ่อแม่และครอบครัวที่ยังคงอาศัยอยู่ที่นั่น เพื่อกราบขอพรจากผู้ใหญ่ นอกจากวันปีใหม่จะเป็นวันรวมญาติแล้ว คนที่ทำงานมาตลอดปี ยังได้มีโอกาสพักผ่อนแบบยาวๆ ในช่วงเทศกาลวันหยุด ทั้งได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเก่าๆ บางคนก็ถือเอาฤกษ์เอาชัย เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะจัดบ้านใหม่ เปลี่ยนนิสัยให้เป็นคนใหม่ เพื่อต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ ในวันนี้คนไทยเราส่วนมากจะไปเที่ยววัด ทำบุญตักบาตร กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้ญาติและผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว หรือทำบุญ ถวายปัจจัย แด่พระภิกษุสงฆ์ ฟังเทศน์ ปล่อยนกปล่อยปลา หรือสวดมนต์ข้ามปี เพื่อให้จิตใจสดชื่น แจ่มใส เบิกบาน เนื่องในวันเริ่มต้นของปีพุทธศักราชใหม่ 2564 นี้ ทางรัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ขอมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ โดยได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆออกมา อาทิ กระตุ้นการบริโภค การท่องเที่ยว การช่วยเหลือผู้ประกอบการ รวมทั้งการลงทุน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ มาแกะกล่องของขวัญกันค่ะ เริ่มจากเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้มีรายได้น้อย ของขวัญชิ้นแรกสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14 ล้านคน ซึ่งเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้มีรายได้น้อยจำนวน 500 บาท โดยขยายเวลาออกไปอีก 3 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2564 คนละครึ่งเฟส 2 ของขวัญชิ้นที่ 2 เป็นการกระตุ้นค่าใช้จ่าย โดยประชาชนออกครึ่งหนึ่ง และรัฐบาลออกครึ่งหนึ่ง ซึ่งจาก 10 ล้านคน เพิ่มอีก 5 ล้านคน โดยจะได้รับวงเงินคนละ 3,500 บาท จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน 150 บาทต่อวัน ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง โดยมีระยะเวลาการใช้จ่ายตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2564 ช็อปดีมีคืน ของขวัญชิ้นที่ 3 เป็นการกระตุ้นการบริโภคของประชาชนในกลุ่มที่เสียภาษี โดยคืนภาษีสูงสุด 30,000 บาท มาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เหมาะกับผู้มีรายได้สุทธิเกิน 500,000 บาท ซึ่งสามารถซื้อของในห้างที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือมีแผนที่จะซื้อของราคาสูงปลายปี โดยเงื่อนไขสำคัญในการรับสิทธิ์ของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้ง 3 โครงการคือ สามารถเข้าร่วมได้เพียง 1 มาตรการเท่านั้น มาต่อด้วยของขวัญชิ้นต่อไปค่ะ เราเที่ยวด้วยกัน ของขวัญชิ้นนี้เป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ จากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ และกำหนดวันสิ้นสุดโครงการในวันที่ 31 มกราคม 2564 โดยขยายผลไปจนถึง 30 เมษายน 2564 ขณะนี้ยังสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com กำลังใจของขวัญชิ้นที่ 5 เป็นมาตรการสำหรับขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร หรืออสส.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต.ที่ปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนการทำงานของทีมแพทย์พยาบาล ให้สามารถทำงานเชิงรุก ควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 เที่ยวไทยวัยเก๋า มาตรการใหม่ล่าสุดจากรัฐบาล เป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศสำหรับผู้ที่อายุ 55 ปีขึ้นไป และต้องเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัด เฉพาะวันธรรมดา เข้าพักในวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี ผ่านบริษัทนำเที่ยว โดยโปรแกรมการท่องเที่ยวต้องมีราคาขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 12,500 บาทต่อคน โปรแกรมระยะเวลาการเดินทางไม่น้อยกว่า 3 วัน 2 คืน โดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบริษัทนำเที่ยวในลักษณะร่วมจ่ายไม่เกิน 40% และไม่เกิน 5,000 บาทต่อคน ทั้งนี้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้เช่นกัน ถือเป็นข่าวดีของประชาชนที่จะได้รับของขวัญจากรัฐบาลที่กระทรวงต่างๆเตรียมไว้ให้หลากหลายรูปแบบให้เลือกกัน ซึ่งของขวัญแต่ละชิ้นรับรองว่าต้องถูกใจ เพราะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนทุกกลุ่ม รวมไปถึงให้ผู้ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ได้อย่างสะดวกด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อวันเวลาผันเปลี่ยนเวียนไปครบ1 ปี ขอให้ลองมองย้อนหลังกลับไปคิดดูว่าวันเวลาที่ผ่านมานั้น เราได้ใช้มันอย่างคุ้มค่าหรือเปล่า หรือได้กระทำคุณงามความดีอันใดไว้บ้าง หากอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่แล้ว ก็ขอให้ตั้งใจทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป รวมถึงการสำรวจตัวเองถึงสิ่งต่างๆที่ได้ทำมาตลอดปีที่ผ่านมาว่าเจริญก้าวหน้าสำเร็จลุล่วงไปได้แค่ไหน หากมีสิ่งใดค้างค้างก็ต้องเร่งขนขวายทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยเร็ว นอกจากนี้เพื่อให้ใจสบายควรให้อภัยกับผู้ที่มีเรื่องบาดหมางหรือขุ่นเคืองกัน เพื่อสานความสัมพันธ์ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยดี รายการสยามานุสติ ขอให้วันนี้วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2564 เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีๆสำหรับทุกท่านค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวง ท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 1 มกราคม วันแรกของปี วันขึ้นปีใหม่ เป็นเวลาที่ปฏิทินปีใหม่เริ่มต้น และนับปีปฏิทินเพิ่มขึ้น 1 ปี เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 364 วันในปีนั้น วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 498 สาธารณรัฐโรมัน เริ่มใช้ปฏิทินจูเลียน วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2343 จูเซปเป้ ปิอาซี นักดาราศาสตร์ชาวอิตาลี ค้นพบซีริส ดาวเคราะห์แคระดวงแรก วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2443 รัฐนิวเซาท์เวลส์ รัฐวิกตอเรีย รัฐควีนส์แลนด์ รัฐออสเตรเลียใต้ รัฐแทสมาเนีย และรัฐออสเตรเลียตะวันตก รวมกันเป็นเครือจักรภพออสเตรเลีย ออสเตรเลียเปลี่ยนสถานะจากอาณานิคมของอังกฤษเป็นประเทศในเครือจักรภพ วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2466 โรงแรมรถไฟหัวหิน เปิดบริการโรงแรมแรกที่สร้างขึ้นโดยคนไทย มีคนไทยเป็นผู้บริหาร พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่งสิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแนไทย ให้รบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ